ธรรมดาก็ดีสามเณรก็ดีคฤหัสถ์ก็ดีคือออกตนญาติโยม สมควรที่จะได้รับที่คำกล่าวมาแล้วถ้าพระสงฆ์ไม่จำแนกแจกจ่าย ไม่กล่าวคำอปโลกญาติโยมเอาไปฉันไม่ได้ เพราะเฉพาะพระสงฆ์แน่ ทั้งของบริวารทั้งหลายมุนีถ้าพระสงฆ์กล่าวคำอย่างนี้แล้วก็สมควรที่จะรับทานอาหารได้ นี่เรียกว่าของสงฆ์ ถวายเป็นสังฆัสสะกุฏิเสนาสนะก็ไปให้คนอื่นอยู่ไม่ได้อยู่ได้เฉพาะพระสงฆ์ ถ้าอปโลกนกรรมเรา ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมก็อยู่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้เข้าใจเรื่องการทำบุญไปวัดทำบุญทำทานทำบุญทำทานทานข้าวน้ำโภชนาอาหารเต็มไปหมด ยุ่งแต่คนเราชอบทำบุญดูลมหายใจเข้าออกทำไมไม่อยากจะทำล่ะบุญอาหารใจในตัวของเรามีกายกับมีใจ กายเป็นของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ของเราว่ายังไงเมื่อกี้นี่สังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เลี้ยงดีแท้ ปิดไว้ทุกวันก็เพื่อไม่ให้เฒ่าให้แก่ไม่ให้เจ็บให้ป่วยไปรี่อยู่ตรงไหนจะไปหนีจากความแก่ได้ ก็สังขารไม่ใช่ของเราของเราคือใจ ทำไมไม่ดู เกิดมาเราเคยดูไหมบางคนไม่เคยดู ยกเว้นเฉพาะคนที่สนใจหลวงปู่ก็ย้ำแล้วย้ำเลย ดูนะทุกคนต้องดูนะ1 นาที1 ครั้ง ต่อวันวันหนึ่ง1 นาที1 ครั้ง บางคนยังบอกว่าจะฉันทำไม่ได้เลย1 นาทีหลวงปู่นั่นเห็นไหม จะเอายังไงจะไปดูเวลาไหนผู้เจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคน เราเป็นคนไหม ให้ทำอะไรคนทานศีลบุญวันศีลวันพระไปถามวัดไหนนะ สมมติว่าบ้านนี้50 หลัง มีคนเข้าวัดกี่คน นั่นจะดูว่าพุทธศาสนาเจริญหรือรุ่งเรืองก็ไปดูจุดนั้น วัคซีนวัคซีนวัคซีนดูสิเป็นโรค โควิดมากี่เดือนกี่ปีหาวัคซีนยังไม่ได้เลย นะวัคซีนของพระเจ้าทำไมไม่ดูทำไมไม่บอกกันทำไมไม่สอนกันพระเยอะแยะ วัคซีนของพระเจ้ายาของพระเจ้าเลิศประเสริฐกว่าทุกสิ่งทุกอย่างยาในโลกรักษาคนไม่ได้ รักษาคนไม่ให้คนตายไม่ได้แต่ของพระเจ้ารักษาไม่ให้คนตายได้เพราะอะไรล่ะเพราะไม่ได้มาเกิด ดูอะไรไม่ทำให้มาเกิดดูลม นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะอะไรล่ะเพราะดูลมก็ย้ำลงไปสิพระมีกี่รูปประเทศไทย วัดมีกี่วัด หรือพระไม่เคยเห็นบอก อยากให้เน้นหนักภาคทำบุญ นะจะได้มีสมาธิจะมีปัญญาเวลาเจ้ากรรมนายเวรไปคอยถามหรือพญายมพิบาลตั้งอกตั้งใจว่าจะไปทำบุญ ได้ดูไหมตายายคุณตาคุณตายตั้งใจว่าจะไปทำบุญนั่นใจทุกดวงปะพันตรังจิตตังใจทุกดวงมันใสสะอาดอยากมาทำบุญอยากมาทำบุญ ติดโฉมนุษย์สาวติราโพติดฉังพุทธสมุติมุปาดังติดฉังสัทธรรมัสสวนัง นะได้พบพุทธศาสนาด้วยได้เกิดเป็นมนุษย์ด้วยได้ฟังโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าละด้วยนะ แต่ยังอย่างเดียวคือจะทำหรือเปล่าได้ฟังแล้ว เวลาทานอาหารโยมทานอาหารก็ไม่เห็นใครบอกว่าชาติหน้าจึงจะทานล่ะแล้วอาหารใจล่ะ ชาติหน้าก่อนหลวงปู่ฉันทำไม่ได้หลวงปู่ฉันทำไม่ได้นั่นเห็นไหม ก็เพราะตา ในภายในไม่มีไม่เห็นแต่ตาเนื้อเห็นอะไรเห็นนรกนรกตรงไหนร่ำรวยสวยงามอยากเห็นสวรรค์ไหมลมหายใจเข้าออกอยากให้เข้าใจแค่นี้นะถ้ามีลมหายใจเข้าออกมีปัญญารอบรู้ไปหมดทุกอย่างมีปัญหาอะไรแก้ไขได้หมดตัวนี้ นั่นเห็นไหมยาพระพุทธเจ้าดูลมหายใจเข้าออกเตือนดิ ไม่ต้องคอยวัคซีนหรอกดูของพระพุทธเจ้านะชาวไทยชาวพุทธในประเทศไทยพากันตั้งอกตั้งใจวันศีลวันพระดูลมนะก็ว่าไปสิ เดี๋ยวคอยโควิดคอยโควิดโวยวายกันอยู่นั่นแหละหา ปรับโทษรัฐบาลปรับโทษคนโน้นปรับโทษคนนี้ ของมันหายากก็ของหาง่ายๆดูเจ้าหาง่ายทำไมทำไม่ได้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ธรรมะที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ ยากไหมดูลมหายใจก็ออกจะพูดก็บอกก็บอกไม่เป็นก็เพราะไม่รู้จักว่ายาของพระเจ้ามันเลิศประเสริฐนะ ก็เลยไม่กล้าบอกเพราะคนที่จะบอกก็ไม่เคยเห็น เข้าใจนะออกจนได้รวมลูกหลานที่เสียสละมาเห็นไหมมีแต่รวดเร็วรวดเร็วกุฏิแป๊บเดียวเสร็จหลังละกี่แสนล่ะ นักดาวกี่แสน
เออ
ที่น็อกดาวน์กี่แสน
ปู่บอกปู่
ฮะ
มาสองหลังครับแต่ไอ้แยกมาหลังหนึ่งนี่ ประมาณ2-3 แสนครับ
หลังหนึ่งประมาณ2-3 แสน
200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาทครับ
เป็นคำเดียวเว้ย สองกับสองสามกับสามแล้ว
เออครับผม
200,000 กว่าบาทครับ
เข้าใจไหมล่ะ
<laughs> ก็ยังว่า 2-3เนี่ย
ไม่จริงไม่จังนี่ หนึ่งไม่มีสองพูดหนึ่งกับหนึ่งสองกับสองหนึ่งสองสาม
ครับผม 200,000 กว่าบาทก็แล้วกัน
ก็ว่าอย่างนั้นก็
ครับ